โอ๊ย
จังหวะพี่ต่อมา จังหวะพี่ต่อมาแม่งพี่ต่อหัวบังพอดี
เหี้ย หัวเรียกอ่ะ
แย่เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย โอ้ยหมอ สามหลอดโอ้ หมอยิงเลือดแล้ว ยิงเลือดไปสอง เหลือหมอ
หมอคะหมอขา
นั่นศพเราเอง
เอาไม่ หมอ ชอบความหมอขาหมอขาเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงเว้ย
ด้วยอ่ะ
เอ้ย เมื่อกี้ล่วง
หมอขาไงหมอขา
กำลังลุกเลย เอ้ย ลุกอะไร เออลุคสกายวอล์กเกอร์ โอ้ยฉันอยู่ฉันอยู่ไม่มีไม่มีอะไรข้างบนข้างบนไม่มีอะไร
อุ้ยเพื่อนเข้าแล้วอ่ะ
ไม่เพื่อนธรรมะ
เออ
เดินวิ่ง
เลยนะ
ไม่ใช่เพื่อนธามะ
เอาเหรอ
อืม เชื่อมาแล้วมาแล้ว โคตรวุ่นวาย
กำลังวางเคมอแม่งเดินผ่านมาเฉยเลย
โคตรวุ่นวาย
เฮ้ยพี่ต่ออัศจรรย์แบบพันลึกจริงๆอ่ะดูคะแนนดิพี่ต่อค่าหนึ่งตัวแต่ assist สี่ฉันค่าสี่ assist หนึ่งจะได้ที่สอง มันอะไรวะ
ไม่รู้อย่าถามพี่พี่ก็ไม่สามารถตอบได้
โอ้
อ้อ
ยกันนะ โอ้ แพลตินัมอะไรวะเนี่ย ประตูน้ำชัวร์
ตบตัว วันนี้ไม่ใช่แพลตินัมวันนี้โบเบ้
อุ้ย
โอ้โห ไม่อยากแพ้ทีมอย่างนี้จริงๆนะ แล้วคือเพื่อนเราเอาตัวส้นตีนอะไรมาไม่รู้
แน่นอน
ขอยสักทีขอยสักที ไม่ได้เลยเธอ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เดี๋ยวได้อยู่ใช่ไหมโอเคขอบคุณ อามารูตาย
อยู่ว่าอัศจรรย์อีกแล้ว
โดนเข้า
มาแล้วมาทางนี้ทางนี้ทางนี้มา
มีล้อมีล้อ
เฮ้ย
เอ้ย
เรายิงแล้วยิงแล้ว
what
อุ้ยอุ้ยหน้าต่างมีหน้าต่างมีหน้าต่างมี จิมมี่ฮิวหน่อยจ้า
มัน ออกไปไม่ได้อะ
ฮิวเราได้ปะ
ออกได้ออกได้ตอนนี้ออกได้
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ผู้หญิงที่เอาที่สุดในโลกอยู่ข้างหลัง
โอเค อุ้ยบันไม้เอาอีกแล้วโอ้ยซุปเปอร์โนวา
เห็นหัวไหม
บันไม้อยู่หน้าต่าง
อย่าออกไปออกไป
อยู่แถวข้าน้อยตาย
อ่ะทำธรรมะอย่าออกอย่าอย่า
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตายแล้ว
โอเค
โอเค
สวยสวย
บันไดบันได
ผู้หญิงแม่งไม่ตาย
พี่ต่อเข้าไปในห้องก็ได้นะ ในห้องไอไม่ได้ปิดไว้แผ่นหนึ่งเออยิงยิงทะลุอะ พี่ต่อต่อยเปิดดูก็ได้ เออ
ฮะ
ต่อความหวังหมู่บ้าน
เชี่ย
สัตว์
<laughs> คอนเทนต์คอนเทนต์ ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นมันอยู่แถวศพไปอ่ะ ความตึง คนนู้นก็ไม่ยอมพี่ต่อ ไม่มีใครยอม
น่าจะอยู่
เหี้ยเอ้ย
จริงไม่ตึงว่ะ
ฝั่งอีกด้านหนึ่งของหน้าต่าง
เออเออที่เราชอบซุ่มกันอ่ะ
แถวมุมอะ
ใช่ทางมุมอะ โมนิก้าเปิด
เปิดมือถือ
กล้อง ปิดแล้ว ใดๆก็คือกล้องไม่เห็นอะไรเลย
สปอตสปอตสปอต
ปอกอยู่ นี่อันนี้คือ
ใครจะไม่ ใครจะหมดความอดทนเหมือนกัน
อันนี้คือแบบกดสามเหลี่ยมรอทุกวิเลยเนี่ย
บอกเลย บอกเลยทำได้ทั้งวันอ่ะ
เห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่กดสามเหลี่ยมรอไว้เลย
สปอต
ถึงพี่ต่อเอาอาร์คไนท์มาเล่นสักตาหนึ่งก็ได้ มาแล้ว
เฮ้ย
อ๋อ
กูบอกมือทำได้ทั้งวันอะ โอ้โห โคตรเดลี่
ความสปอตนี่มันคืออะไรกัน
ปอด
สปอตกัน
คนไทย
คือแบบโชคดีจริงๆทำมาแม่งเอากล้องไปวางไว้ตรงนั้น
เฮ้ย
นั่นไม่ใช่กล้องฉัน
ชื่อคลิป ใช่ชื่อคลิป
เอาของจิมมี่ของจิมมี่
ชื่อคลิปพี่รู้ละ คนไทยไม่ยอมแพ้
ปอด
สังคมมันขับเคลื่อนด้วยกล้องจากมือถือนะ
อะ ได้ถุงกับข้าว
เออไปเปิดไปสักตา
ฮะ